สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมปริญญาถิ่นขามครับกับช่องปริญญาถิ่นขาม Official ครับเมื่อนี้ ผมเดินทางมากับอาจารย์ดาวสตาร์มิวสิก มาที่บ้านดอนหมู ตำบลขามเปียอำเภอตะการจังหวัดอุบลราชธานี บ้านหลังนี้ มาหอดห่วย ผมว่ามวนบ้านแล้วนี่ใหญ่ปานนี่ นี่คือรถครับ นี่เดินทางมามื้อนี้เอา เครื่องเสียงมาร้องคาราโอเกะ บ้านหลังนี้ ครับมื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวอ้ายซ้ายครับ คุณพี่คมศรสองเสียง รถเพิ่นโอ้ป้ายแดงเลย นี่ Toyota ซี เอช อาร์ นี่ก็ เบนซ์ครับสองคันข้างใน แล้วก็มี อีกสองคัน เดินทางมา ห้องน้ำครับตัวนี้ ไปต้อนรับแขก นี่เป็นครัว นี่เป็น เครื่องเสียงกำลังสิลง วันนี้เดินทางมาถึงแล้ว บ้านดอนหมู สวัสดีครับคุณพี่คมสอน
ครับสวัสดีครับ ครับหมอลำคมสอนหมอลำปริญญาเจ้ามาหยัง
อันไอ้ดาว ไอ้ดาวก็ไอ้ปริญญาเขาไปในบ้านนี่คมสอนพาไปรอเบิ่งบ้านไป
อันนี้มาเยี่ยมยามถามข่าว
เอามาเยี่ยมยามถามข่าว
ครับคุณพี่คมศรสองเสียงเลยเนาะ
แมน
สองหรือสาม
สองครับสี่เสียงหาเสียง
สองก็พอแล้วเนาะ
สองก็พอละล่ะแต่ว่า
อ่ามื้อนี้
แต่ว่าอันไอไอ เอฟ ซี เขาเจ้าตั้งบางคนก็ว่าพอตั้งเปลี่ยนเป็นหาเสียงได้แล้วว่าซั่นบางคนก็ว่าเอาจักสามสิบเสียงซะว่าซั่น
อ่า
ให้ขึ้นหน้าขึ้นยอด
<laughs> นะครับอาจารย์ดาวครับนี่ครับอาจารย์ดาวสตาร์มิวสิกครับเดินทางมา
ครับมาเล่นบ้านได้มาเล่นบ้านได้
ครับ อ่าเฮาบ่ได้พ้อกันบ่ได้เห็นหน้ากันนี่บ่เป็นสิรักสิบได้อยู่บ่
ถ้าสมัยรถอีแดงหมดละ
เออแต่โอ้ยอีซู
อืม
อ่าแม่นแม่น
ซุสีแดงฟัตเตอร์แซด
ตะกี้เคยจ้างเพิ่นนั่นเจ็ดร้อยเด้ให้
อ่า
ให้เพิ่นไปล่ำให้เด้
ให้ให้ให้คุณพี่คมสอนไปล่ำให้
บัดนี้เฮาว่าจ้างขึ้นหมื่นหนึ่งเฮ้ยให้เพิ่นสิเอานำเฮาหมื่นหนึ่งว่าจ้างขึ้นเพิ่นนึกว่า
จ้างเพิ่นเจ็ดร้อย อ่า
อืม
รถอีแดงเด้
เออเออ
ครับ
ตะกี้น้ำมันก็บ่แพงหน่อยเนาะ
รถอีแดง โอ้ยน้ำมันลิตรสิบกว่าบาทเนาะ สิบสามสิบสี่บาท
เติมเติมร้อยหนึงไปเดี๋ยวรถอีกแล้วบ่
แม่น โอ้ยซูมือนี่ได้ลิตรละสามสิบกว่าเนาะ
เขาไปพอกันอยู่
ผ้า ผ้ามอนคำผ้าไอ้แขกกับอันไปรอเบิ่งเฮือนนะ
เชอรี่เลยเนาะ ผมเห็นอาอยู่เชอรี่บ่
แม่นอยู่เชอรี่
อืม
ฮัลโหลจ้า
ป้าเดี๋ยวพาไปชมในบ้าน
เดี๋ยวให้ให้อ้ายพาไปเบิ่ง
พลาสติกมา
บ้านเนาะเบิ่งเบิ่งเอาไปเบิ่งทางในโอเคครับไป
ครับเขาไปเบิ่งทางในครับครับทางในเฮือนว่าเป็นจังไดครับ อันนี้เด้อเท่ากระเป๋าเจ้าเด้อนี่
เพื่ออาจารย์ดาวอยากเฮ็ดหลังซ้ำนี่จักหลัง
ที่หากันเห็นบ่ล่ะย่ามมันย่ามย่ามลงกันว่าหากันเอาบ่
ก็ย่าม ครับย่ามนั่นก็โทรศัพท์
ยามเมียเครียดให้หั่นติ
อ่า บ่เสียจักเทื่อครับ
<laughs> มันสิหากันบ่เห็น
อันนี้เอาขั้วบ่ครับเนี่ย
อันนี้ห้อง ประมาณนั้น
ห้องครัว
พวกก็บ่ได้เฮ็ดหยังที่จริงก็มีอุปกรณ์ไว้ถ้าเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน
ห้องครัวให้ไปเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดอยู่นอกคือเก่า
แม่นเฮ็ดอยู่ข้างนอกคือเก่า
เฮ็ดห้องครัวรู้อยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเด้ง่ายเขาเขาก็ไปเฮ็ดอยู่นอกพุ่นล่ะ
อืม
เฮ็ดอยู่ทางนอก
เพราะมันดังไฟบ่สะดวกเด้
ครับ
อันนี้ห้องสัมมนาบ่ครับ
อันนี้ ครับตั้งแต่ขึ้นขึ้นอยู่เฮือนหลังนี่เจ้าของบ้านบ่ทันได้นั่งกินข้าวโต๊ะนี่จักเทื่อ
แต่ว่าตัวนี้คือตัวกินข้าวแม่นบ่อ้าย
โต๊ะกินข้าวครับ
อ๋อ
คือจังโต๊ะประชุมแต่
ครับแต่ว่ามีครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อทั้ง
อ๋อ
อืม
หลวงพ่อสายวัดหนองประพงครับหลวงพ่อซาลีทั้งพระใหญ่
อืมอืมอืม อืม
ครับแล้วก็อู้หลายๆหลายพระอาจารย์รุ่นอาจารย์ของหลวงพ่อซาลีอีกเทื่อนึงเพิ่นก็ได้มานั่งสันข้าวอยู่นี่
อืม แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตบอก
อืม
เอฟ ซี ก่อนเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้บ่ได้ใส่ไมค์เด้อเสียงสดๆเสียงสดๆอาจสิบ่บ่ดังแรงปานใด
อ๋อ ครับ ครับครับครับ
อ่าอ่าคุณพี่ส
ครับอ่ะครับอันนี่นี่นี่เดี๋ยวแนะนำก่อนนี่คือพ่อดองครับ
คมสอน สามารถ อ๋อนี่พ่อดองหวัดหวัดดีครับพ่อครับ
อ๋อครับครับ
ครับพ่อดอง
บอกได้บ่โต๊ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่อ้าย
โต๊ะโต๊ะนี้บอกรวมแล้วก็สิประมาณทั้งทั้งโต๊ะสองโต๊ะกับนี่ก็บ่หลายครับแสนกว่าบาท
ครับ ครับเบิดชุด แสนกว่าบาท
ครับ
บ่หลายบ่หลาย
ครับบ่หลายปานใด
บ่หลายปานใดครับแสนกว่าบาท
อันนี้เป็นห้องกินโต๊ะกินข้าวเนาะ
ครับโต๊ะกินข้าว
อ่าไปไป
อันนี้เคาน์เตอร์
โต๊ะโต๊ะสำหรับนั่งกินข้าวครับโต๊ะโต๊ะบ่ได้กินข้าวนะครับ
ต่อครับ อืม โอ้โต๊ะบ่ได้กินข้าว
ครับคนนี่แหละครับกินข้าวแต่ว่าหักนั่งโต๊ะ
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
ย่ำย่ำกินข้าวกินใส่ข้างนอกคือเก่า
นี่ครับ ครับกินข้างนอกคือเก่าครับ
อืม
อ๋อส่วนใหญ่มักธรรมชาติเนาะ
ขึ้นทางเทิงก่อนเนาะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นชม
ขึ้นข้างบน
ข้างบนครับแต่ว่าตั้งแต่เขามานอนอยู่นี่ก็ขึ้นสั้นบนนี่
ไปของไปนอนเถื่อบ่ดำเทิงนอนนอนข้างล่างบ่
บ่บ่บ่มีแต่มีแต่ลูกเจ้าของ
นับนับเทื่อได้บ่อ้ายขึ้นข้างบนนี่
ขึ้นข้างบนนับเทื่อได้น่าจะ
เอานับเทื่อได้
บ่บ่เกินบ่เกินเจ็ดเทื่อครับ
โอ้
บ่เกินเจ็ดเทื่อ
อันนี้งามแท้อันนี้งามงามงาม
อันใดไฟห้อยๆนี่บ่
นะ
เอิ้นยกบ่ฮึ
อ่ามันเป็นไอ้นั่นนี่เขาเรียกก่อนหมอลำไหมอันเพชรไหมเพชรเขาเรียกกัน
เพชรซาอุบ่อ้ายว้าย
เพชรหมอลำหั่นล่ะ
โอ้ยกระเบื้องคืองาม
อืมอันนี้พื้นเขาเอิ้นหยังอ้ายนี่
กับพื้นกระเบื้องทั่วไป
คือ คืองามแท้
พื้นกระเบื้องอ่า
มันคือสะสะท้อนดีแท้
กระเบื้องอะแต่ว่าเลือกหาลายงามๆบ่บ่
แกรนิโต บ่แม่นบ่
อืม
กระเบื้องงาม
หรือหรือเป็นแกรนิโตบ่
ผมว่าน่ะหกสิบหกสิบ
มันดูเหมือนมันดูเหมือนสะอาดตลอด
ครับมันสะอาดตลอดมันเงา
เหมือนลายนี่มันเหมือนสะอาดตลอด
ครับ
หกสิบคูณ
มันมีขี้ฝุ่นก็ยังบ่ฮู้ว่ามีขี้ฝุ่นเด้นี่ลายนี่
เอ่อ
แต่ว่ามันก็เพราะว่าแม่บ้านทำความสะอาดทุกมื้อเนี่ย
อันนี้มีแม่บ้านบ่นี่
ครับนั่นเด้มีแม่บ้านสองคนครับ
ตุ๊ด
อ๋อครับ
ครับแม่บ้านมีแม่บ้านสองคน
สวัสดีครับ
ครับก็
ไอ้ตตัวนี้ไฟเราสามารถเปิดได้บ่ตอนนี้
เปิดได้ครับ
อ่าๆขอขออนุญาตรบกวน
ครับได้
เบิ่งแสงไฟตรงตรงกลางนี่นะอ้ายนี่
ครับ
ไฟคืองามแบบสีม่วง
นี่ครับ
อ่า
เปิดเบิดโลด
อ่าเอาแม่นต้องต้องเบิ่งตัวใหม่
โอ้มีไฟแล่นอ้อมตัวนี้ต่างหาก
อยู่ไสเนาะอยู่นี่บ่ มันหลาย
ไฟสีม่วงตัวนั้น
อ่ะกลางกลางเว้นกลางเว้นจะบ่จะบ่เต็ม
อืมตัวนี้เป็นกลางเว้นจะบ่จะบ่ค่อยหุ่งปานใดนะครับนี่คือไฟเปิดแล้ว
ครับแม่น ครับต้องเบิ้ลตัวพุ่นครับ
มันสีทอง
มาตัวตัวนี้
คือเผ็ดเนาะ
ครับนี่เบิ่งตัวนี้
มันคือเผ็ด
ตอนนี้เวลาของเฮาคือเอ่อ
อืมจักโมงครับ
ตอนนี้บ่ายบ่ายโมง
บ่ายโมงนะครับ วันเสาร์ ที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ยี่สิบสองครับเอ้ยยี่สิบสองแมนครับ
ยี่สิบสองโอ้ยี่สิบสองวันนี้ยี่สิบสองยี่สิบสองมกรา
คือยังสูตรลิเกสูตรหมอลำนะ
แมนครับ
อือหือ
คือ เจ้าของเป็นหมอลำอยู่แล้ว
แต่ของเป็นหมอลำอยู่แล้วบัดนี้มันก็คือเพชร
อืม
ก็เลยก็เลยคิดพ้อว่า
หมอลำ งามงามงาม
อยากได้แบบนี้
งามหลาย
อืม
แบบว่าคือยังอยู่หัวหมอลำนะ
อืมแมนครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยย่ำขึ้นสีงามครับ
ครับ
มันมันไฟมันจะส่องลงมามันจะเป็นแวววาว
โอ้หลายปีบ่ได้พ้ออ้าย
ไอเดียไผนี่
ไอเดีย
ผู้ใดผู้ผู้ผู้ใดออกแบบ
ของของ ของเมีย
ของเมีย
บอก
เป็นคนออกเป็นคนออกแบบว่าอยากได้ลักษณะนี้บาดนี้ก็ก็นำเสนอผู้รับเหมา
อืม
อืม
ผู้รับเหมาเขาก็สิเอาเขาเอิ้นอิหยังก็ผู้ผู้ออกแบบเฮือนไหม
สถาปนิกครับ
เออสถาปนิกเขาก็สิมีสถาปนิกของเขามาออกแบบ
อ่า
ออกแบบแล้วก็เอามาเสนอเจ้าของบ้านว่ามักบ่แบบนี้
ครับ
ครับถูกใจก็คือก็ตกลงเซ็นสัญญานะครับ
เจ้าของนอนอะไรเนี่ย
ทั้งเทิงนี่สาม ครับทั้ง
ข้างบนสามห้องนอน
ครับสามห้องนอนนี่คือห้องรับแขก
อันนี้อันนี้ห้องให้ให้แขกนอนมาซะ
ครับให้บ่คนกับคนบ้านเฮานี่ละแต่ว่าถือว่าพี่น้องนะ
เออ
พาพี่
ไทยแขกครับไทยแขกเออครับ
ไทแขกอ่ะไทแขก
พาพี่น้องมา
ไทยแขก
หาไทแขกมาพักมาหยังกะพวกนี้เป็นหม่องสำหรับ
ครับครับแม่น สำหรับรับรองครับอ่ารับรองไทยแขก
รับรองอ่ารับรองมีห้องน้ำในตัวพร้อม
ครับมีห้องน้ำมีโตแอร์เย็นฉ่ำ
แอร์เย็นฉ่ำเรียบร้อย ครับ
ครับ
ห้องนี้คือใหญ่เนี่ย
ครับอันนี้คือห้องลูกสาวคนเล็ก
นี่ห้องลูกสาว
ครับลูกสาวคนน้อยครับเขาไม่ได้ครับบ่เป็นหยัง
ห้องสีชมพู
ครับห้อง
โทนสีชมพู
ลูกสาว
เพราะว่า
อันนี้ห้องลูกสาว
ลูกสาวคนน้อยนี่บอกง่ายๆว่าเป็นลูกสาวหมอลำเป็นลูกสาวหมอลำก็เลยมีเลือดศิลปินติดมาเธอจะมักกระจกไหม
ลูกสาวหมอลำ โอ้โอ้ลำเป็นลำเป็นนำบ่
เป็น
อ่าเป็นอยู่ครับแต่ว่าบ่บ่พอบ่ได้ฝึกก็เลยบ่เก่ง
บ่เก่ง
อืม
ครับครับ เธอเธอก็เลยต้องการอยากได้กระจกครับ
มื้อแรงเป็นอะไรฟังเสียงบ่มื้อแรง
แล้ว
กระจกเพื่อหยังเพื่อย่ามเธอมวนเธอก็จะเต้น
ออกลีลาเด้
เบิ่งแล้วก็แล้วก็สิได้เบิ่งคล้ายๆว่ามอนิเตอร์เจ้าของเนาะ
แต่ว่าเธอสิเก่งด้านเต้นเกาหลี
แม่นครับครับ
อ่าเบิ่งเจ้าของ
ครับเบิ่งเจ้าของ
นี่บ่นี่บ่ได้รูปนี่บ่
แม่นนั่นล่ะผู้น้อยผู้แหล่ๆนะ
อ๋อนี่ลูกสาวลูกสาวเพิ่นครับลูกสาวพี่
แต่ว่าซุมือแล้วบ่แหล่เด้ซุมือแล้วเป็นสาวแล้วก็ขาวขึ้นเด้
คมสอน
ลูกสาวเนี่ยงามเลยแม่ได้เดี๋ยวพอเนาะ
ก็สิได้ทั้งพ่อทั้งแม่ตัวเฮ็ดซอยกัน
เฮ็ดซอยกัน
เว้าบาปเนาะ
โอ้ มาบอกความจริง
<laughs> เอาห้องไหนอีกคุณพี่
ครับ ครับเดี๋ยวอันนี้คือของลูกสาวคนเล็กมานี่ครับเดี๋ยวผมสิพาไปของลูกสาวคนใหญ่บัด
ห้องลูกสาวยังมีสองคนเนาะลูกสาวเนาะ
ครับมีลูกมีมีสองคนครับ
มีสองสาว
เคยได้ยินแต่ชื่อเนาะ
ครับ
หมอลำคมศรสองเสียงมื้อนี้ได้มาหาเพิ่น
ครับอันนี้คือหม่องที่ลูกสาวคนใหญ่เพิ่นสิถ่ายทำเวลาเพิ่นมีงานอ่าเขาเอิ้นอีหยังกว่าเพิ่นรับงานเขาเอิ้นอี
อืม
งานอีเวนต์งานพวกเกี่ยวกับอ่าโฆษณาต่างๆค่ะเขาก็จ้างเรา
หยังกว่า โฆษณาสินค้าให้
อืม
เฮ็ดเราเป็นเขาเอิ้นอิหยังแบบในใน
ครับครับ คล้ายๆพรีเซนเตอร์
เออพรีเซนเตอร์ประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับ
พรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆเนาะมีสินค้าอันใดเฮาก็โฆษณา
แม่นสินค้าต่าง
ที่เขาจ้างมาแล้วก็
ถ่าย
ๆแม่น
จะ
แนะนำเพิ่นและบ่ผู้ใดนี่ในกล่องเพิ่นฮู้แล้วบ่ เอฟ ซี เพิ่นฮู้ยังผู้ใดนี่
เอฟ ซี นี่คือ
สวัสดีค่ะ
ในบ้านในบ้าน
อ่า
แม่นสาวแค้นตะการ
สาวแค้นตะการ
ครับแม่น
ค่ะ
เป็นภรรยา
ของหมอลำสอง
ค่ะ
ของหมอลำคมศรสองเสียง
เสียง
ค่ะ
ครับสวยสวย
ใน
เพิ่นเวลาเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่นี่
ตัวนี้ตัว ตัวนี้บัดนี้
อันนี้คือห้องนอน
นี่บ่คือ ห้องนอนลูกสาวผู้ใหญ่
ครับลูกสาวผู้ใหญ่
ลูกสาวผู้ใหญ่มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
ครับนี่คือห้องนอนลูกสาวผู้ใหญ่
นี่คือห้องนอน อันนี้ไผออกแบบให้เพิ่นเพิ่นออกเองบ่ครับ
อ่าเพิ่นแม่ออกให้แล้วก็เพิ่นก็สิปรับเปลี่ยนแหน่หน่อย
เพิ่นเพิ่นก็มาปรับเปลี่ยนว่าอยากได้ทีวีไว้นี่
อืม อืม
เพิ่น
เป็น
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างในเลย
ก็เลย ที่จริงแต่ก่อนมันก็สิโล่งนะบัดเอาตัวนี้มาขันมันก็เลยกลายเป็นแคบ
มีตุ๊กตาครับมีตุ๊กตาแสดงว่าเป็นลูกสาวแท้อยู่มีตุ๊กตาอยู่บ่มีรถบ่มีรถแข่ง
กระเทย
มีรถแข่ง
ครับ
ในห้องแต่งตัวเขาแต่
ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ครับตัวนี้เป็นห้องแต่งตัวเพิ่นเนาะ
นี่เป็นห้องแต่งตัว
อืม
แต่งตัวของน้ำไหม
นี่เป็นห้องแต่งตัว
มีห้องน้ำในตัวเรียบร้อย
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
โอเคตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
นิดๆให้คุณพี่คมศรเฮาได้โอจักหน่อยโอโอโอใส่คลิปตัวนี้กัน
อ๋อ โอ้ใส่คลิปตัวนี้
ครับเดี๋ยวมื้อแรกเขาจังใส่จังหวะ
อ๋อโอ้ยใจเอ้ยใจโอ้ยหมอลำคมศรจังแม่นดีใจล้นเห็นหมู่สองคนได้มายามถามข่าวนอละนางทางหมอลำปริญญาพร้อมสตาร์มิวสิกมาพ้อกันในมือนี้ดีใจแท้อังอังอังกลัวสิ่งใดนนไหนหังอ่องอ่อยน้ำน้ำครับ
อ่ะสวดสวดพี่น้องสวดสวดสุดยอด
ครับ
ด้นเลยมันบ่บางหันนี่เอาสดสดเล่นบ่
แม่นครับ ครับสดๆครับ
โอเคโอเคมื้อแลง
ครับมือแรง
เดี๋ยวจังติดตาม
ครับจะคอยติดตามครับคลิปต่อไป
อีกคลิปต่อไป มีเศร้ามีเสียงดนตรี
ครับ
มีเสียงเพลงเสียงลำฝากตอนพี่น้อง
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมปริญญาถิ่นขามอาจารย์ดาวสตาร์มิวสิกพร้อมทั้ง
หมอลำคมศรสองเสียง
คุณพี่ ครับคมศรสองเสียง
ครับ
ครับลาพี่น้องเป็นเพียงซ้ำนี้ครับมีความสุขหลายๆครับผมโชคดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ